ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นทา by nongchat นะคะ vitamin c cushion and concealer นะคะ มีสารป้องกันแสงแดด SPF 15 PA 3บวกนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องสำอางของแบรนด์พี่ฉัตรนั่นเองนะคะ เป็น cushion และเขาแถมฟรีคอนซีลเลอร์มาให้ด้วยนะจ๊ะ เจ้าตัวนี้นะคะดียังไง เป็น cushion และคอนซีลเลอร์นะคะ 2 in 1 ครบจบในซองเดียวเลยนะคะ ให้การปกปิดทั่วทั้งใบหน้านะคะ และก็เฉพาะจุดด้วยค่ะ ด้าน cushion นะคะ เขาจะเป็นเนื้อ liquid นะคะ ให้ผิวสัมผัสแบบบางเบาเนาะ สามารถทาได้ถึง 2 รอบเลยนะคะ เพื่อความปกปิดมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านคอนซีลเลอร์นะคะ ก็เป็นเนื้อ liquid เช่นกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการปกปิดใต้ตา แล้วก็รอยสิวรอยคล้ำนั่นเองนะจ๊ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนนะคะ และมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงผิวหน้านะคะ ให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะไร้รอยจุดด่างดำนั่นเองเนาะมาทุกคน วันนี้ฟ้าซื้อมาเป็นสีเบอร์ 01 นะคะ คือ light beige ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขามีทั้งหมดกี่สี แต่ที่รู้ๆที่ฟ้าเจอคือมีแค่สี 01 ที่ฟ้าเจอนะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟ้าสามารถใช้แล้วรอดหรือเปล่านะจ๊ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าเนื้อเขาจะเป็นอะไรยังไงเนาะ ขออนุญาตฉีกก่อนละกันนะ เพราะว่าเขาสามารถฉีกแบ่งออกเป็น2ซองอย่างนี้ได้นะคะ สะดวกต่อการพกพามากๆเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะคือเนื้อ cushion ของเขานะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ และให้การปกปิดที่ดูแบบสูงมากเลยนะ อันนี้คือขนาดที่ฟ้าบีบมาเยอะนะทุกคน แล้วดูดีแบบเกลี่ยเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเทียบกับข้างนี้คือแบบฟ้าว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ดูแบบว่าไม่ได้ขาวมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็ดูโอเคอ่ะ อันนี้นะคะเขามีส่วนผสมของน้ำหอมเลยนะ เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมคือชัดเจนมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเราจะมาลองในส่วนของคอนซีลเลอร์ของเขามาดีกว่าเนาะว่าเนื้อเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์แบบซองก็ดีเหมือนกันนะสะดวกต่อการพกพานะคะเดี๋ยวฟ้าจะเอาคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มไปตรงจุดตรงนี้เล็กๆนะคะ เพราะฟ้าจะมาลองเกลี่ยดูเนาะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะเนื้อคอนซีลเลอร์ของเขานะคะ มีความเป็นติ่งแดงๆหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าขาวเหลืองเนาะ อันนี้ก็จะดูแบบเป็นติ่งแดงๆหน่อยนะคะ ฟ้าว่าไอ้ที่ว่าเป็นติ่งแดงๆอ่ะมันช่วยในเรื่องของการปกปิดรอยคล้ำที่เป็นรอยจุดสีดำๆนะคะ มันช่วยเบรกสีดำได้ดีเนาะ แต่โดยรวมคือ blend ออกมาแล้วเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน และเจ้าคอนซีลเลอร์นะคะเขาก็มีกลิ่นน้ำหอมเช่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าจะลงทีนิดก่อนนะคะ ยังไม่อยากลงเยอะนะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเนื้อเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะฟ้าแต้มไปที่หลังมือแค่นิดเดียว คือมีความรู้สึกว่าเหมือนเราบีบออกมาเยอะมากอะ <laughs> เดี๋ยวฟ้านะคะจะใช้นิ้วมือฟ้าเลยเนาะในการเกลี่ยๆเบนๆเลยนะคะ และตอนนี้นะฟ้าคือแบบมันไม่สม่ำเสมอกันเลยอะสีคือแบบตรงนั้นก็ขาวตรงนี้ก็คล้ำตรงนั้นก็ไม่ดีตรงนั้นก็ไม่โอเค มันรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะจ๊ะเดี๋ยวฟ้าจะใช้ในการกดๆนะคะ blend กดๆไปเนาะยังไม่อยากไปถูเขาเยอะนะคะ อันนี้ก็คือการลงแบบครึ่งหน้านะคะ ดูความแตกต่างสิว่าแบบมันเป็นอะไรยังไง คือข้างนี้มีความรู้สึกว่าผิวมันดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็แบบดูโอเคขึ้นนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีความแบบร่องรอยแดงบ้างใต้ตาคล้ำบ้างนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอเลยเนาะเดี๋ยวฟ้าขอตัวลงข้างนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับให้ดู finish นะคะว่าเป็นอะไรยังไงคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look finish ผิวคือเป็นประมาณนี้เลยนะมีความรู้สึกว่าผิวสวยมากเลยนะคะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเดี๋ยวฟ้าจะมาพูดสรุปให้ฟังนะคะว่า cushion และคอนซีลเลอร์ซองนี้ดีเลยยังไง จะบอกว่า cushion แบรนด์ของพี่ฉัตรนะคะ มีความปกปิดสูงมากๆเลยฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาเทียบเท่ากับรองพื้นมากๆเลยนะรองพื้นน่ะคือจะมีความแบบแน่นติดทนนานนะคะ แต่ cushion เจ้าซองนี้หน้าดูบางเบาแต่มีความปกปิดมากๆเลยนะทุกคนเพราะมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องลงคอนซีลเลอร์ก็ได้เห็นไหมคือมันดีมากๆเลย แล้ว finish ผิวคือเป็นได้แบบว่าไม่ได้ matte จนเกินไป และไม่ได้ฉ่ำวาวจนเกินไป มันมีความรู้สึกว่าหน้าดูอิ่มน้ำอะทุกคน ตอนนี้นะคะฟาร์มไม่ได้ลงแป้งเลยนะหน้ามีความรู้สึกว่าว้าวไม่ได้มันมีความแบบผิวสุขภาพดี มีความชุ่มชื้นอุ้มน้ำไว้ตลอดเวลาทุกคน แต่ถ้าสมมติออกไปในที่กลางแจ้งนะคะ หรือแบบว่าคนที่หน้ามันอะแนะนำให้ใช้แป้งทับทับทับหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยก็จะช่วยซับความมันบนใบหน้าเราได้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ แต่โดยรวม finish ผิวของ cushion คือดีมากๆเลยนะคะ ส่วนต่อไปคอนซีลเลอร์ของเรานะคะ เนื้อของเขาคือบางเบาแต่ปกปิดทำไมถึงบางเบา เพราะว่าเขาเป็นเนื้อ liquid นั่นเองนะคะ แต่ว่ามีความปกปิดดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วเนื้อคอนซีลเลอร์ของเขาจะมีออกติ่งแดงๆหน่อยนะคะทำไมถึงออกติ่งแดงๆฟางมีความรู้สึกว่าความแดงนั้นน่ะจะช่วยกลบสีคล้ำของใต้ตาได้ดี กลบสีคล้ำของรอยสิวที่มันเป็นรอยจุดด่างดำได้ดีนะคะ มันช่วยเบรกสีดำหรือสีคล้ำนั่นเองเนาะ แล้วพอเวลาเรา blend เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนใต้ตาเราดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะอยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วไม่ตกร่องด้วยนะคะ ไม่เป็นคราบเลยนะคะ โอเคทุกคนราคาของเจ้าซองนี้นะคะ อยู่ที่ 59 บาทเท่านั้นเองนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้านะคะว่าเราฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะก็ ถ้าใครนะคะอยากให้ฟ้ามานั่งทำคลิปในเซเว่นอีกนะคะรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นหรือรีวิวของกินในเซเว่นนะคะ ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดเนาะทุกคนไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย